สวัสดีครับ มาแก้ปัญหาพัดลมไม่หมุน พัดลมอ่อนแรงกันนะครับ มีเทคนิคอยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะครับ วันนี้ผมจะอธิบายให้ทำกันง่ายๆนะครับ นี่ครับ เปิดแล้วเบอร์1นะครับ มันไม่ขยับเลยนะครับ เหมือนมันไม่มีแรงจะหมุนนะครับ อันนี้กด 2 เบอร์ 2 หมุนมานิดนึงนะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งพัดลมตั้งโต๊ะหรือติดฝ้าเพดานได้หมดนะครับ เป็นหลักการเดียวกันนะครับ นี่เบอร์ 3 ถึงจะมีแรงนะครับ นี่ครับ งั้นเรามาแก้ไขเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เอาง่ายๆนะครับ จะเป็นตั้งโต๊ะหรือติดผนังได้หมดนะครับ อันนี้ผมหน้ากากผมมันหายนะครับ ผมก็ไปเอาอะไรที่มันเป็นสีดำมาใส่แทนครับ มันไม่มีตัวล็อกนะครับ ผมก็เลยใช้ไอ้ลวดเนี่ยแบบนี้รัดไว้นะครับ ง่ายๆครับ ก็ตัดออกไปก่อนนะครับ หรือใครที่ของเดิมแล้วก็งัดออกนิดเดียวนะครับ งัดฝาหน้าออกนะครับ นี่ก็หมุนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายบอกนะครับ พอหมุนได้นิดนิดนึงนี่ครับ มันคลายล็อกแล้วก็จะจับไว้แล้วใช้ปลายมือเนี่ยครับ ไอ้เขี่ยตรงใบพัดพัดลมนะครับ มันจะเร็วหน่อยนะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาหมุนนะครับ พอมันใกล้จะสุดแล้วเราก็หมุนออก ในส่วนของใบพัดนะครับ ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวยึดฝาหลังนะ อันนี้ปกตินะครับ ก็ดึงออกนะครับ โดยทั่วไปเขาบอกว่ามันจะเป็นพวกคาปาเสียนะครับ ทีนี้ใครที่จะเปลี่ยนคาปาก็ได้นะครับ แต่นี่ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากมันจะไม่เสียนะครับ อันนี้ผมจะแกะให้ดูครับคาปาคือตัวไหนนะครับ ไอตัวดำๆเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามันจะเสียนะครับ ก็ไปถ้าจะเปลี่ยนก็ถอดตัวนี้ครับ แล้วก็เอาไปซื้ออะไรที่ร้านนะครับ จะถ่ายรูปไปหรือว่าจะเอาตัวนี้ไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ก็จะมีเบอร์ของเขาอยู่นะครับ แต่ส่วนมากผมเคยเปลี่ยนแล้วครับ มันก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็ไม่มีแรงเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ ก็เอายัดไว้เหมือนเดิมก่อน เพราะเรายังไม่ได้ออกไปซื้อ แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยเสียนะครับ สิ่งที่เสียมันก็จะอยู่ในแกนมอเตอร์นะครับ ทำมันมอเตอร์มันเสียดสีขึ้นนานมันจะมีขี้สนิมเป็นอะไรอยู่ข้างในครับผมจะใช้ไอ้ตัวน้ำยา ทำความสะอาดนะครับน้ำยาละลายสนิมนะครับ ตัวนี้ก็ เขาจะมีบอกสรรพคุณอยู่ตรงนี้ครับสามารถฉีด ให้มันลื่นนะครับเป็นน้ำมันหล่อลื่นด้วยฆ่าสนิมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึง100นะครับ 60-70 บาทอย่างดีๆก็100กว่าบาทนะครับ เราจะ จริงๆมันต้องแกะฝาตรงนี้ออกครับมีน็อตอยู่แต่ไม่ต้องแกะครับเราจะฉีดตรงกลางแกนนะครับ แกนมอเตอร์ที่มันหมุนๆนะครับฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดไปสัก2ครั้งก่อนแล้วก็ มันจะมีด้านข้างอะไรก็ฉีดไปเลยครับตรงนี้จะตัวข้างในมอเตอร์นะครับ ฉีดด้านข้างไปนิดนึงก็ได้นะครับ ฉีดอย่างละนิดละหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูแกนข้างหลังนะครับนะครับ ก็ฉีดเข้าไปครับเดี๋ยวน้ำยาเขาจะแทรกซึมเข้าไปข้างในนะครับ ตรงที่มันเป็นแกนหมุนๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไหนๆก็แกะมาแล้วนะครับ ฉีดพวก เฟืองที่มันหมุนซ้ายขวานะครับ ฉีดไปให้มันหล่อลื่นนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ปัญหาหลักคือมันอยู่ตรงแกนนะครับบางทีมันเสียดสีกันเป็นขี้สนิมขี้ตะกอน มันทำให้ฝืดนะครับ นี่ก็เอามือหมุนหมุนให้น้ำยามันเกลี่ยไหลลงไปข้างล่างนะครับ เราก็จะทำแค่นี้พอนะครับ นี่ก็ทำการปิดฝา ช่วงนี้เราก็ถือโอกาสล้างใบล้างฝาครอบที่มันเป็นฝุ่นนะครับอันนี้ก็ดูจุดนะครับเขาจะมาร์กจุดนะครับ2จุดกับ1จุดนะครับ ใส่กลับคืนไปปกตินะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับอันนี้อันเก่าผมมันแตกนะครับมันเป็นรอยแตกนะครับ ผมก็ใช้ไอ้ที่ฝาไอ้ปิดรอยรั่วของหม้อนะครับ มันจะเป็นโครเมียมมันจะเป็นโลหะนิดหน่อยนะ ก็ปะไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับก็ใช้ได้ปกตินะครับ นี่เราทำความสะอาดแล้วเราก็เอามา ยัดเข้าไปนะครับ จับไว้นะครับแล้วก็เอามือผลัก ตัวใบพัดนะครับเราไม่ต้องได้ไปหมุน พอมันใกล้จะแน่นแล้วเราก็หมุนนะครับ ครับหมุนเสร็จเดี๋ยวการทดลองเปิดดูก่อนนะครับก่อนที่ทำการติดตั้งนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ในตำแหน่ง0ครับเอาเข้าเบอร์1ปั๊บ นี่ไงครับ ลื่นเปิดแล้วครับไม่ต้องได้เปลี่ยน capacitor อะไรแล้วครับ ฉีดน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ครับง่ายๆครับ ก็วิธีประกอบติดตั้งนะครับ ก็ผมจะใช้เนี่ย ลวดพลาสติกนะครับเขาเรียกตอกนะครับ ตอกปูนนะครับ ก็มัด4ด้านเลยนะครับ เดี๋ยวทำการติดตั้งแล้วก็เราจะ เปิดเบอร์1เบอร์2เบอร์3เทสดูอีกทีนะครับ ครับพอมัดเสร็จแล้วก็เก็บ ส่วนเกินนะครับอันนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับ พัดลมตั้งก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างบนนะครับ นี่เบอร์1นะครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ลมแรงมากเลยครับ เหมือนออกร้านมาใหม่ๆเลยนะครับ เอาเบอร์2นะครับ เบอร์2เบอร์3มาอย่างแรงเลยครับ นะครับง่ายๆครับ มันอาจจะใช้ไปสัก 5-6 เดือนหรือประมาณปีหนึ่งมันก็อาจจะมีอาการเดิมก็ทำแบบเดิมนะครับก็ต้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ